ตำรวจตั้งสี่สมมติฐานการเสียชีวิตน้องชมพู่ จากกรณีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่ตอนนี้ผ่านไปเกือบสองเดือนแต่ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้สักที แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกคดีนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่คนไทยจับตามองกันทั้งประเทศว่าคนร้ายคือใคร ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานผลการคืบหน้าคดีเสียชีวิตของน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนขอรายงานผลการดำเนินการในการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานในทางคดีเพื่อให้ประชาชนเกิดความเข้าใจในรายละเอียดตามสมควรและข้อมูลทางคดีที่ชี้แจงนี้สามารถชี้แจงได้เพียงแต่ข้อมูลที่จะไม่ส่งผลกระทบและก่อให้เกิดความเสียหายทางคดี สมมุติฐานการตั้งประเด็นการสืบสวนในทางคดีในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องเด็กเดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟได้หรือไม่ หรือเกิดจากการกระทำของบุคคลอื่น ปมที่หนึ่งเด็กถูกพาขึ้นไปขณะยังมีชีวิตแล้วถูกปล่อยทิ้งไว้จนเสียชีวิตเอง ปมที่สองเด็กถูกพาขึ้นไปแล้วถูกทำให้ตายแต่ไม่ปรากฏร่องรอยบาดแผลเช่นทำให้ขาดอากาศหายใจแล้วทิ้งศพไว้บนภูเหล็กไฟ ปมที่สามเด็กเสียชีวิตเองหรือถูกทำให้เสียชีวิตก่อนไม่ได้ตั้งใจทำให้เด็กเสียชีวิตแล้วนำศพขึ้นไปอำพรางคดีไว้บนภูเหล็กไฟ ปมที่สี่อื่นๆทั้งนี้ล้วนเป็นหน้าที่ของพนักงานสืบสวนสอบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนในการคลี่คลายคดีทำให้ความจริงปรากฏต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและสังคมซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทิ้งไปทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างรอผลรวบรวมพยานหลักฐานตลอดจนผลจากการชันสูตรพลิกศพและผลจากการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานขอบคุณข้อมูลจาก nation tv ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ